อยากให้พวกเราหมั่นตรวจสอบตัวเอง ว่า พร้อมที่จะตายคนเดียว พร้อมที่จะอยู่คนเดียว ถ้าไม่มีใครอยู่กับเราด้วยเนี่ย เราจะมุ่งมั่นในหนทางนี้ไหม เรายังเพียรอยู่ไหม เรายังเดินตามพระพุทธเจ้าอยู่ไหม เรายังรักษาสัจจะอยู่ไหม เรายังเป็นผู้มุ่งมั่นอยู่ไหม เราควรหมั่นตรวจสอบตัวเองว่า เรายืนด้วยกำลังและปีแข้งของตัวเองจริงไหม โดยเดินตามองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยเดินตามพ่อแม่ครูบาอาจารย์ แม้ท่านจะอยู่หรือท่านไม่อยู่ ท่านจะสิ้นแล้วหรือท่านยังครองธาตุขันธ์อยู่ก็ตาม จิตใจเรามุ่งมั่นและเด็ดเดี่ยวพอไหม แต่ถ้ามันเด็ดเดี่ยวไม่พอ หนทางนี้แทบจะไปไม่ได้เลย เพราะกำลังใจสำคัญมาก เราสามารถสังเกตตัวเองได้ อย่างวันไหนถ้าแม่ครูไม่ขึ้นเทศ อย่างวันไหนแม่ครูไม่ได้มานำสวดมนต์ไหว้พระ จิตใจพวกเราเป็นยังไง เราว่าต่างกันไหม ต่างไหม ถ้าไม่โกหกตัวเองต่างไหม ต่าง มันจะห่อเหี่ยว มันจะเหมือนไม่มีกำลังใจ มันเหมือนจะไม่สำรวมระวัง ลองสังเกตดีๆ ต่างไหม ต่าง เหมือนมันจะปล่อยจิต ปล่อยเพลินไป แล้วก็เหมือนไม่มีกำลังใจ เหมือนมันไม่เต็มที่อะนะ เหมือนทำอะไรแล้วก็ไม่เต็มที่ แต่ถ้าวันไหนมีครูบาอาจารย์ขึ้นด้วย มีครูบาอาจารย์สวดมนต์ด้วย มีครูบาอาจารย์นั่งเทศน์ให้ฟัง ความสำรวมระวังมีไหม ลองสิ เราก็ลองมาหลายครั้งแล้วนะ เราไปลองนั่งฉันกันเอง โดยที่ไม่มีครูบาอาจารย์ แล้วว่าเป็นยังไง เสียงแซดน่ะ ลงครัวน่ะ แล้วว่าจริงไหม อันนี้จริงไหม จริง แต่ถ้าลองครูบาอาจารย์นั่งอยู่ด้วยสิ เงียบไหม มันเหมือนคนต่อหน้าอย่างลับหลังอย่าง มันเป็นโทษต่อตนเองไหม มันเป็นโทษมาก เพราะการไม่สำรวมระวังของพวกเรา เราไม่ได้บวชเข้ามาเพื่อจะเอาดีๆ เราไม่ได้บวชเข้ามาด้วยความเห็นผิดว่าจะเอาบุญ เราไม่ได้บวชขึ้นมาด้วยความเห็นผิดว่าจะมาเกาะเกี่ยวกัน จะเป็นพี่ จะเป็นน้อง จะเป็นญาติสายโลหิต แล้วก็จะตายจากกันไป เรามีความเห็นผิดอย่างนี้ไหมที่เราเข้ามาบวช เราไม่มีความเห็นผิดอย่างนั้น แต่ถ้าเราดำรงชีวิตที่เหลืออยู่เป็นอย่างนั้นน่ะ มันจะตรงกับเส้นทางพ้นทุกข์ไหม ไม่ตรงเลย ถ้าเรายังห่วงกิน ห่วงหลับ ห่วงนอน ห่วงเพื่อนฝูง ห่วงว่าใครจะเทคแคร์เรา ห่วงว่าใครจะดูแลเรายามเจ็บป่วย ห่วงว่าเราจะอยู่ยังไง คนนั้นไม่อยู่ คนนี้ไม่อยู่ แล้วเราจะอยู่ยังไง ถ้าเรายังห่วงชีวิต เราไม่ทุ่มมันลงไปให้หมดหน้าตักเนี่ย เราก็ไม่สามารถเข้าถึงเส้นทางความพ้นทุกข์ได้ เพราะมันห่วง มีอะไรก็ห่วง มีอะไรก็ห่วง มีอะไรก็เป็นทุกข์ ความเพียร เป็นกิจที่ต้องทำในตอนนี้ เพราะไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะตายหรือเปล่า แต่ส่วนใหญ่เขาจะพูดกันว่าความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำในวันนี้ แต่แม่ครูว่าความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำในตอนนี้ ต้องในตอนนี้เท่านั้น ผู้ปฏิบัติธรรมถ้าจะปฏิบัติก็ตอนนี้ที่นี่เดี๋ยวนี้ ถ้าจะทิ้งมิจฉาทิฏฐิก็ตอนนี้ที่นี่เดี๋ยวนี้ ถ้าจะเป็นลูกพุทธเจ้าก็ตอนนี้ ไม่ใช่รอไปข้างหน้า ไอ้ที่รอไปข้างหน้ามันเป็นเรื่องของอนาคตมันเป็นเรื่องของกิเลสไหม กิเลสทำไมถึงเป็นเรื่องของกิเลส ก็มันหลอกเราไปสร้างโลกสร้างจินตนาการเป็นโลกอีกใบที่เราสร้างเองไหม เราสร้างเองถูกไหมจากจินตนาการของเรา เพราะรู้ไม่เท่าทัน มโนวิญญาณเลยออกไปสร้างโลกเมื่อออกไปสร้างโลกแล้วจะออกไปกระทำทางไหน กายกับวาจา เห็นไหมนักสร้างโลกมันปรุงแต่งที่ใจก่อนถูกไหม พอปรุงที่ใจ แล้วไม่รู้ว่าใจนี้ปรุงแต่ง ไหลเข้าไปปรุงแต่งเองสร้างโลกแล้วใช่ไหมแล้วออกไปทำกระทำทางไหน กายกับวาจา แต่ ถ้าเราไม่มารู้ที่ใจเลยเราเอากายไปปฏิบัติเราเอาวาจาไปปฏิบัติแต่ไม่ได้ชำระหรือไม่ได้เห็นจิตใจหรือไม่ได้เห็นจิตตสังขารจะพ้นทุกข์ได้ไหม พอเข้าใจหรือยัง ที่แม่ครูพูดมาตลอดว่าต่อให้เดินแทบตายต่อให้นั่งแทบตายแต่ไม่เห็นตัวเอง ไม่เห็นจิตตสังขารจะพ้นทุกข์ได้ไหมไม่ได้ แล้วลองดูนะคนส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นไหม เอากายไปปฏิบัติ ใช่ไหมเอาวาจาไปปฏิบัติเอาตัวเองไปถือศีลมันออกจากมโนถูกไหม เอาตัวเองถือศีลเอาตัวเองรักษาศีลแต่ไม่เห็นตัวเอง จะเป็นศีลอันบริบูรณ์ได้ไหมเป็นอาทิศีลได้ไหม นั้นถามตัวเองว่าวันวันหนึ่งเห็นตัวเองหรือเอาตัวเองไปทำ อันไหนมากกว่ากัน เอาตัวเองไปทำ เมื่อเอาตัวเองไปทำยังอยู่ฝั่งไหนสมุทัยไหม เวียนว่ายกับการเกิดแก่เจ็บตายเพราะสังขารยังไม่ได้หยุดปรุงแต่ง ถูกไหม พูดให้ชัดเจนว่าสังขารมันปรุงแต่งแต่ใจนี่ยังขอเข้าไปร่วมอยู่ มันยังไม่ขาดมันยังไม่ได้แยกรูปนามเลย เห็นไหม แล้วจะไปยังไงอ่ะ หรือคิดเองเออเองจิ๋วว่าขันธ์ห้าไม่ใช่เราคิดเองเออเองว่าเราไม่มีตัวตน แต่เกิดอะไรปุ๊บก็ไปหมดเกิดอะไรปุ๊บก็ไปหมด มันใช่ไหม มันไม่ใช่หนทางนะมันยังไม่ได้ละอะไรเลยความรู้ละอะไรไม่ได้ เพราะความรู้มันไม่สามารถตัดมโนวิญญาณได้ มันเร็วไหมมโนวิญญาณอะ เร็วไหมเร็ว จริงๆมันเกิดดับเร็วมาก เราไม่สามารถที่จะรับรู้ได้เลยด้วยซ้ำอะ เร็วมากๆแต่รู้ได้แค่ไหนก็แค่นั้นแหละ แต่ถ้าฝึกสติปัญญาให้มันฉับไวมันก็พอที่จะรู้ได้ เห็นได้บ้างเห็นได้บ้างเห็นได้บ้างแต่ไม่ทุกขณะหรอก แต่การเห็นได้บ้างได้บ้างได้บ้างสะสมสะสมสะสมบ่อยๆเดี๋ยวมันจะตกผลึกเอง มันจะตกผลึกเองแต่ถ้ามันไม่มีการเห็นซ้ำทำซ้ำ ก็ยังพูดให้ฟังหมดว่า เราฟันต้นลำไยกันบ่อยเราจะชำนาญเพราะเราอยู่กับงานเอางานที่เราจับต้องได้อะ เราต้องฟันทีเดียวขาดไหมแววไม่ขาด เราต้องฟันซ้ำแล้วฟันอย่างหนักหน่วงไหมหนักหน่วงแต่ถ้าเราฟันทีละหน่อย ขาดไหมเหนื่อยไม่ขาดแล้วเราก็หยุดแล้วจะกลับมาฟันใหม่ บางทีฟันก็ไม่โดนร่องเดิม จะขาดไหม ก็ไม่ขาด มันต้องฟันซ้ำซ้ำซ้ำแล้วร่องเดิมถูกไหม ไม่กี่ทีมันก็ขาด แต่เราอ่ะจะมีความมุ่งมั่นและตั้งมั่นอย่างนั้นไหม เพียรซ้ำๆที่เดิมๆบ่อยๆไหม ไม่ใช่ว่าอยากเพียรก็เพียรไม่อยากเพียรก็ไม่เพียร วันนี้เหนื่อยก็ไม่เพียร วันนี้ไม่เหนื่อยจึงเพียร มันเป็นยังไงความเพียรอย่างเงี้ย มันจะพ้นทุกข์ได้ไหม ไม่ได้ มันไม่ได้ ใครยิ่งเพียรมากยิ่งศรัทธามาก ใช่ไหม ยิ่งเพียรน้อยยิ่งศรัทธาน้อย เอาว่าใช่ไหม นั่นจะบอกว่าหนูศรัทธาแม่แต่หนูไม่ทำความเพียรอันนั้นมันศรัทธาที่เธอคิดเองปรุงเอง มันศรัทธางอนแง่น แต่ศรัทธามันขึ้นอยู่อะไรความเพียรเธอน้อมไปปฏิบัติหรือเปล่าถูกไหมอยู่คนเดียวอยู่ต่อหน้าอยู่ลับหลังมีความละอายไหมมีหิริโอตตัปปะไหม มีความเกรงกลัวละอายต่อบาปไหมไม่ใช่หน้าอย่างหลังอย่างเธอก็หลอกตัวเองไปวันๆ พอหลอกตัวเองไปวันๆก็เอาตัวเองเนี่ยมาหลอกใคร มาหลอกใครหลอกคนอื่น โลกนี้มันเลยมีแต่ความหลอกลวง มันหลอกกันไปหลอกกันมาไม่รู้จบมา แล้วคนที่หลอกเก่งที่สุดคือใครรู้ไหม ตัวเราเอง เราไม่เคยโดนคนอื่นหลอกหรอก เราน่ะหลอกตัวเราเอง หลอกอยู่ทุกวันโกหกอยู่ทุกวัน ถูกไหม แล้วก็ตัวเองไปหลอกคนอื่น ผู้รู้ที่เขาผ่านทางนี้มาเนี่ยเขาไม่ได้ฟังคำพูดจากผู้พูดที่พูดออกมานะ นี่เขาดูข้างใน ดูการกระทำดูพฤติกรรม ไม่ได้ดูที่คำพูดเลย จำพูดมันจะเป็นใครจะปั้นแต่งสวยหรูยังไงก็ได้ จะพูดยังไงก็ได้ แต่การกระทำไม่ได้ก็เท่านั้น ใช่ไหมล่ะ อย่างเราลั่นสัจจะพูดแทบตาย แล้วบอกรักพระพุทธเจ้าแทบตาย บอกว่าจะถวายชีวิต บอกว่าภพนี้ชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย แต่ก็ไม่เอาจริง จะฟังได้ไหม ฟังไม่ได้ แต่บางคนไม่ต้องพูดนะแต่กระทำให้ดูอ่ะ อันนี้ไม่ต้องฟังเลย แค่ดูอย่างเดียวก็เกิดความศรัทธาถูกไหม เขาไม่ต้องพูด ต่อให้ไม่พูดนั่งเฉยๆ ก็เกิดความเลื่อมใสไหม เลื่อมใส นั่นไม่จำเป็นจะต้องไปบิ้วคำพูดที่สวยหรูที่จะไปพูดกับใครที่จะน้อมนำให้เขาเกิดศรัทธา อันนั้นมันศรัทธาที่หลอกลวง มันศรัทธาที่หวังในลาภในยศในสรรเสริญในคำเยินยอ เดี๋ยวก็ไป เพราะมันอาศัยรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะแล้วทำอารมณ์ เป็นเครื่องดึงดูดเป็นเครื่องล่อ ศรัทธาจากของที่ไม่เที่ยง ไม่ได้เกิดจากศรัทธาอย่างแรงกล้าที่เห็นคุณและโทษ อะไรเป็นประโยชน์อะไรไม่ใช่ประโยชน์ ถ้าศรัทธาแบบนี้ศรัทธาว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มีอยู่จริง พระพุทธเจ้าตรัสรู้จริง ครูบาอาจารย์ผู้พ้นทุกข์มีอยู่จริง ถ้าเราศรัทธาในหนทางนี้ เราก็ต้องเดินตามท่าน ทุ่มตามท่าน แต่ไม่ใช่บวชเข้ามาแล้วเป็นผู้หลอกลวงในศาสนา ศีลก็ไม่มี สมาธิก็ไม่มี ความเพียรก็ไม่มี หลอกกินข้าวของชาวบ้านไปวันๆมันหนัก อันนี้ไม่ได้พูดว่าพวกเรานะ พูดโดยรวม พูดโดยรวมให้ ใครมีหิริโอตตัปปะแล้วก็มีให้ยิ่งยวด ใครมีความเพียรแล้วก็มีให้ยิ่งยวด ให้มียิ่งยิ่งขึ้นไปอ่ะ ไม่ให้ย่อหย่อน และอย่าอาศัย กำลังใจจากใคร แล้วค่อยมีความเพียร อย่าอาศัยกำลังใจจากคนอื่น แล้วค่อยมีหิริโอตตัปปะ อย่าอาศัยกำลังใจจากคนอื่น แล้วค่อยลุกขึ้นสู้ อันนั้นยังไม่ใช่ของจริง ถ้าเรายังอาศัยกำลังใจจากบุคคลอื่น พอบุคคลนั้นตายลงไป หรือบุคคลนั้นสับสูญไป หรือบุคคลนั้นไม่อยู่เป็นยังไง ทุกข์ไหม ยึดสิ่งใดก็ทุกข์เพราะสิ่งนั้น อาศัยคนนี้ดูแลเราแล้วเรามีความสุข สุขนั้นเที่ยงแท้ไหมจากของที่ไม่เที่ยง ยังอิงอาศัยภายนอกอยู่ แต่ถ้าเราไม่อาศัยใคร อาศัยสติสมาธิปัญญา อาศัยลมหายใจ อาศัยสรณะ ที่พระพุทธองค์ให้ไว้ ใครจะใช้เครื่องล่ออะไรก็ได้ ใครจะอยู่กับธาตุรู้ก็ได้ถ้ามีกำลัง ใครจะพิจารณาสังขารก็ได้ ถ้าเรามีเครื่องอาศัยแบบเนี้ย เราต้องหาที่พึ่งที่ไหนไหม ไม่ต้อง ลองถามพวกเราดู อย่าโกหกตัวเองว่าเรายังต้องอาศัยผู้อื่นไหม ยังต้องไหม ถ้าเรายังต้องอาศัยผู้อื่นเป็นบันได ใช่ แต่ ยังไม่เป็นกำลังถึงที่สุด จำเอาไว้ และไม่ใช่ว่าคิดจะอาศัยผู้อื่นอยู่ตลอด พอพูดอย่างนี้ หลายคนก็ใส่ความคิดตัวเองไปเลย ต่อไปนี้ฉันจะไม่อาศัยใคร ไม่คุยกับใคร ไม่พึ่งใคร มันเหวี่ยงไปอีกทาง มันใช่ไหม ก็ไม่ใช่อีก หมายถึงว่าการปฏิสัมพันธ์เราเหมือนเดิม ความมีอุปการะคุณกันเหมือนเดิม ครูบาอาจารย์เป็นผู้ชี้ทางก็เหมือนเดิม แต่ให้ ตกผลึกถึงความเป็นจริงว่าท่านชี้ทางแล้ว ท่านบอกทางแล้ว ท่านพร่ำสอนแล้ว ท่านเกื้อกูลหมดแล้ว เหลืออย่างเดียวคือ เราไม่พึ่งตนเอง ถูกไหม เราไม่อาศัยตนเอง ใช่ไหม เราไม่เป็นร่มโพล่มไทรใหญ่ให้ตัวเองได้นั่ง แต่เวลาเราร้อนทีเราวิ่งไปหานั่งบ้านคนอื่น ถูกไหม วิ่งไปหาครูบาอาจารย์ มันใช่คุณมีครูบาอาจารย์ แต่ถ้ายังเป็นอย่างนี้ตลอดไปเนี่ย จะก้าวล่วงทุกข์ไปได้ไหม จะเป็นกำลังของตนไหม ไม่ใช่ ย้ำนะ ไม่ได้บอกว่าถามไม่ได้ การเข้ามาไต่ถามว่าอะไรควรไม่ควร อะไรเป็นกุศล อะไรเป็นอกุศล อะไรเป็นมิจฉา อะไรเป็นสัมมา อะไรเป็นเหตุแห่งทุกข์ หรืออะไรเป็นมรรค อันนั้นสิ่งที่ควร ต้องเข้าใจให้ถูกนะ พอเข้าใจไม่ถูก มันจะเหวี่ยงอ่ะ เพราะมันไปตามความคิดน่ะ มันไปตามความคิด เนี่ยอาศัย เนี่ยเรามีที่พึ่งที่อาศัย ไม่ได้อาศัยคือ ถ้าไม่ได้ฟังธรรมแล้วจะตาย รู้สึกห่อเหี่ยว เพราะคนนี้ไม่สอนฉัน เพราะคนนั้นไม่สอนฉัน เพราะฉันยังยืนไม่ได้ เพราะฉันยังเป็นอย่างนี้อยู่ ฉันต้องการที่พึ่ง ถามตัวเองว่าเป็นอย่างนี้มากี่ภพกี่ชาติแล้ว และก็ซ้ำอยู่รอยเดิม และก็โทษผู้อื่นอยู่เหมือนเดิม ทั้งที่มีโอกาสทำความเพียรแล้วก็ไม่ทำความเพียร หมั่นตรวจสอบตัวเอง กำลังใจจากคนทั้งโลกก็ไม่ยิ่งใหญ่ เท่ากับกำลังใจที่ตัวเรามีให้กับตัวเอง น้ำมันหมดเราไปเติมปั๊มน้ำมันของคนอื่นเราก็ต้องวิ่งรถออกไปหาที่เติม แต่ถ้าน้ำมันหมดเรามีปั๊มของตนเองกำลังใจหมดเรามีกำลังใจให้ตัวเองไม่ต้องวิ่งไปไหน เติมให้ตัวเองได้ตลอด ล้มกี่ครั้ง ก็ให้ลุกทุกครั้ง ทุกครั้งที่ลุกมันเจ็บปวด แต่การลุกทุกครั้งนั่นแหละ คือการประกาศชัยชนะกับกิเลส ไม่ต้องรอให้ใครฉุดไม่ต้องรอให้ใครรั้ง ไม่ต้องรอให้ใครดึง ยืนขึ้นมาด้วยตัวเอง วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้